สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่สี่มิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ดูเหมือนว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะค่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้มีตัวเลขของเตียง ที่ว่างซึ่งเราไม่อยากให้มีใครไปนอนนะฮะเป็นเตียงที่ว่างแล้วก็แบ่งออกเป็นระดับสีต่างๆตามชั้น ของความหนักเบาจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เห็นตัวเลขแล้วน่าภูมิใจครับเดี๋ยว สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะมีการแถลงอย่างเป็นทางการจากทางสบค ติดตามตอนนั้นนะครับจะได้รู้ว่าตัวเลขเป็นทางการเป็นอย่างไรแล้วก็จะมีการวิเคราะห์ ให้ฟังว่าตัวเลขที่ออกมามันมีนัยยะอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ จะได้เข้าใจสถานการณ์ได้ตรงกันแล้วก็ไม่ไป บริโภคเฉพาะข่าวที่เกิดใน โซเชียลมีเดียอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเป็นทางการนะครับประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เอาละครับท่านผู้ฟังครับวันนี้วันศุกร์นะครับในช่วงแรกของรายการเราก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเรื่องราวของไทยกับฟิลิปปินส์ มีการพูดคุยกันว่าจะมีการส่งออกข้าวช่วงครึ่งปีหลัง เพิ่มขึ้นอย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณมนัสนิต จิรวัฒน์รองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ ส่วนอีกช่วงนึงครับวันนี้จะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับเรื่องของสสว หรือว่าสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ได้ เดินหน้ามาตรการสนับสนุน เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงตลาดจัดซื้อจัดจ้าง ของภาครัฐนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับได้พูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมเช่นเดิมนะครับในฐานะ ประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริม วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับในช่วง เก็บตกเศรษฐกิจครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้ รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ เอ ที เอ็ม จากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัล ให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการ ส่งจากคอมพิวเตอร์ เพื่อหารายชื่อผู้โชคดีนะครับส่วนจะเป็นใครวันนี้สองท่านสองรางวัลนะครับเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับทางรายการต้องขอเปลี่ยนแปลงกติกา โดยจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านด้วยเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้การจัดหาของที่ระลึก ค่อนข้างจะมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรทีเดียวต้องขออภัยด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับ ได้อนุมัติสินเชื่อที่ชื่อว่าสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนกว่า สี่แสนสามหมื่น รายหรือว่าร้อยละ เก้าสิบห้า นะครับโดยที่ร้อยละ เก้าสิบห้า เป็นการอนุมัติโดยใช้เกณฑ์อนุมัติสินเชื่อแบบผ่อนปลนนะครับทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินได้อนุมัติสินเชื่อสินเชื่อกู้ภัยเอ่อขอไปครับสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สี่แสนสามหมื่น รายด้วยกันซึ่งร้อยละ เก้าสิบห้า ของ สี่แสนสามหมื่น รายเนี่ยเป็นการอนุมัติโดยอาศัยเกณฑ์ผ่อนปลนการอนุมัติสินเชื่อนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่าการอนุมัติสินเชื่อของธนาคารออมสินนะครับในสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ซึ่ง ได้ อนุมัติไปแล้วเป็นจำนวน สี่แสนสามหมื่น รายเนี่ยนะครับ คิดเป็นจำนวนที่อนุมัติโดยอาศัยเกณฑ์ในการผ่อนปลน ร้อยละเท่าไหร่นะครับร้อยละเท่าไหร่ตอบเป็นตัวเลขมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่สามมิถุนายนจากกรุงเทพมหานครนะครับคุณสุนทรีนภารัตน์ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับได้รายงานความคืบหน้าในการปล่อยสินเชื่อตามมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ซึ่งธนาคารได้อนุมัติสินเชื่อให้กับลูกค้าแล้วจำนวน สี่แสนสามหมื่น รายซึ่ง ร้อยละ เก้าสิบห้า จาก สี่แสนสามหมื่น รายนะครับที่ได้อนุมัติไปแล้วเป็นการอนุมัติโดยอาศัยเกณฑ์ผ่อนปลนหากลูกค้ายังมีความจำเป็นที่จะต้องการสินเชื่ออาจจะเลือกใช้บริการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถซึ่งปัจจุบันธนาคารออมสินร่วมกับบริษัทเงินสดทันใจจำกัดนะครับลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์ลงเหลือเพียงร้อยละ ศูนย์จุดสี่เก้า ตลอด เดือนตลอดอายุสัญญาซึ่งจะเป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ไม่มากสักเท่าไหร่นักนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อขอสินเชื่อนี้ได้ภายในวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับที่ธนาคารออมสินห้าร้อยห้าสิบสาขาและธนาคารได้มีการปรับ หลักเกณฑ์ของมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะครับโดยให้ผู้ที่เปิดใช้แอปพลิเคชัน MyMo ก่อนวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสามารถที่จะกด ลงทะเบียนเพื่อยื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันที่หกมิถุนายนนี้เป็นต้นไปเพื่อขยายขอบเขตความช่วยเหลือครอบคลุมประชาชนที่ต้องการเข้าถึงสินเชื่อ ให้มากขึ้นด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจท่านผู้ฟังครับเรื่องของไทยกับฟิลิปปินส์มีการหารือกันในความพยายามที่จะผลักดันการส่งออกข้าวในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ แนวคิดที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างสถานการณ์พูดคุยกับคุณมนัสนิต จิรวัฒน์รองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณมนัสนิตครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพีรพัฒน์ค่ะ
ครับ กับขอเป็นความรู้นิดหนึ่งครับสถานการณ์หรือว่าการปกติแล้วในการส่งออกข้าวระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์เราเป็นยังไงบ้างครับ
คือเอ่อในส่วนของการส่งออกข้าวไทยไปฟิลิปปินส์เนี่ยนะคะเนื่องจากฟิลิปปินส์เนี่ยตลาดข้าวในฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นตลาดขนาดใหญ่นะคะเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยนำเข้าข้าวเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ
ครับ อืม เขาทำเองปลูกเองไม่ได้ได้นี่ใช่ไหมฮะ
เอ่อฟิลิปปินส์เนี่ยปลูกเองได้น้อยค่ะเขาผลิตไม่เพียงพอ
น้อยมากใช่เพราะเป็นเกาะ อ่าครับครับ
ใช้เป็นเกาะแล้วก็ประสบกับภัยธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะคะในแต่ละปีแล้วแล้วประชากรเขาก็เยอะด้วยนะคะแล้วก็บริโภคข้าวเป็นอาหารหลักสูงถึงเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมต่อคนต่อปีนะคะเพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นต้องนำเข้าข้าวจากต่างประเทศเป็นประจำทุกปีและในอัตราที่สูงด้วยนะคะ
โอ้โห พายุ ใช่ใช่ใช่ อืม ครับ ครับ อืมครับ
ค่ะ
ครับแล้วไงต่อฮะเชิญฮะ
แล้วก็ในส่วนของเนื่องจากพอตลาดฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นตลาดที่คือมีมีมีศักยภาพ
ครับ
ที่จะรองรับ ข้าวไทยได้นะคะ
ครับ
ที่ผ่านมาฟิลิปปินส์เนี่ยเคยนำเข้าข้าวไทยถ้าย้อนดูสถิติไปเนี่ยนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยเคยนำเข้าข้าวไทยถึง หนึ่งล้านตันต่อปีนะคะแต่หลังจากที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเขามีการปรับนโยบายเอ่อเปิดเสรีการนำเข้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยนะคะเขาก็ได้มีการเปิดให้เอ่อนำเข้าเอ่อในลักษณะเอกชนนำเข้าได้มากขึ้นนะคะเอ่อมันการการเปิดนโยบายอย่างเงี้ยของรัฐบาลฟิลิปปินส์เนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียคือถ้าข้าวเราเนี่ยข้าวไทยสามารถแข่งขันได้ในตลาดนี้นะคะและโอกาสปริมาณที่จะเพิ่มขึ้นก็สูงขึ้นตามไปด้วย
อืม ครับ อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยเอ่อข้าวจากประเทศอื่นๆนะคะก็จะมีเข้ามาเป็นคู่แข่งกับข้าวไทยเยอะมากนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยทางเราเอ่อทางกรมการค้าต่างประเทศก็ได้มีการเอ่อ
ครับ
ซูมประชุมซูม video conference นะคะระหว่าง
ครับ
กรมการค้าต่างประเทศแล้วก็สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงมะนิลานะคะ
ครับ
แล้วก็สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยรวมทั้งผู้นำเข้าข้าวฟิลิปปินส์ ทั้งหมด ยี่สิบสอง รายนะคะผู้นำเข้าข้าวจำนวนมากเลยนะคะซึ่งเป็นตัวแทนจากทั้ง ผู้ประกอบการค้าปลีกตัวแทนผู้กระจายสินค้าในฟิลิปปินส์นะคะก็มาคุยเพื่อมารับทราบว่าหลังจากที่รัฐบาลฟิลิปปินส์เนี่ยเขาได้เปลี่ยนนโยบาย การนำเข้าข้าวเป็นแบบเสรีเนี่ยนะคะเราก็อยากรู้ว่าแนวโน้มของข้าวไทยเนี่ยจะเพิ่มปริมาณได้อย่างไรนะคะแล้วก็จะแข่งกับข้าวจากประเทศคู่แข่งได้อย่างไรซึ่งก็ได้รับทราบข้อมูลมาว่าเออจริงๆตอนนี้ชาวฟิลิปปินส์เนี่ยเขานิยมข้าวขาว
ครับ ข้าวขาวอืม
พื้นนุ่ม ใช่ข้าวขาวพื้นนุ่มนะคะจริงๆค่ะซึ่งซึ่งประเทศไทยเนี่ยเราเป็นที่ส่งออกเนี่ยเป็นข้าวขาวพื้นแข็งนะคะซึ่งตอนนี้หานะก็เลยอาจจะทำให้อาจจะยังไม่ตรงกับพฤติกรรมหรือรสนิยมการบริโภคของเขานะคะซึ่งข้าวขาวพื้นนุ่มเนี่ยตอนนี้เวียดนามเขาส่งออกทยอยส่งออกได้เยอะขึ้น
ขาวพื้นนุ่มนะฮะ อ๋อ ครับ อืม
ซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญแล้วก็ราคาก็จะดีกว่าข้าวขาวพื้นแข็งของไทย
ครับ
นะคะแล้วก็ในส่วนตรงนี้แล้วเราก็เลยมองว่าเออถ้าอย่างในส่วนของประเทศไทยเนี่ยเราก็ได้ตอนนี้เรามีการร่วมมือกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อผลิตพัฒนาพันธุ์ข้าวพื้นนุ่มอยู่ซึ่งคาดว่าน่าจะทยอยออกสู่ตลาดอีกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ปีนะคะเราก็มีการเอ่อแจ้งให้เขาทราบว่าให้ทราบว่าประเทศไทยก็
ครับ
เอ่อกำลังพัฒนาพันธุ์ข้าวอยู่นะแต่ในขณะที่เรายังไม่มีพันธุ์ข้าวที่สามารถตอบสนองความต้องการของความต้องการผู้บริโภคชาวฟิลิปปินส์ได้เนี่ยเราก็มาดูว่าวิธีการอะไรที่เราจะส่งเสริมการขาย
ฮะ
ให้ได้มากขึ้นนะคะทางผู้นำเข้าก็เสนอว่าเออให้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายโดยในช่วงแรกเนี่ยถึงแม้จะเป็นข้าวขาวพันธุ์พื้นแข็งแต่ว่าถ้าเราจูงใจด้วยวิธีการปรับลดราคานะคะให้ผู้
ครับ ฮะ
บริโภคฟิลิปปินส์ได้ทดลองชิมข้าวไทยเนี่ย
ครับ
นะคะซึ่ง น่าจะ คุ้นเคยแล้วก็จะเพิ่มปริมาณกระตุ้นให้มีความต้องการนำเข้าข้าวจากไทยเพิ่มมากขึ้น
อืม
ซึ่งตรงนี้ทาง ผู้นำเข้าเขายินดีร่วมมือกับรัฐบาลไทยและสมาคมผู้ส่งออกนะคะในการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวหลังจากโควิดเนี่ยเราก็อาจจะมีการจัดกิจกรรมที่จะกระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้นน่ะนะคะค่ะ
อือฮึ ครับ ครับของฟิลิปปินส์นี่ผู้บริโภคเขาจะแบ่งเป็นแบบผมไม่อยากใช้คำว่าเป็นเกรดแต่ว่าความชื่นชอบของเขาเนี่ยเขาจะเป็นเป็นกลุ่มๆไหมฮะกลุ่มหนึ่งชอบข้าวขาวกลุ่มหนึ่งชอบหอมมะลิกลุ่มหนึ่งชอบอะไรพวกนี้มีไหมฮะ
คือจริงๆในทุกตลาดนะคะจะมีกลุ่มผู้บริโภคมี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 ทั้งระดับบนแล้วก็ระดับใช่ค่ะแต่จริงๆฟิลิปปินส์เนี่ยเนื่องจากประชากรเขาเยอะแล้วเศรษฐกิจของเขาเนี่ยยังไม่ได้
หลากหลาย ฮะ
เติบโตเท่าที่ควรนะคะก็จะมีกลุ่มผู้บริโภคที่เป็นระดับกลางเนี่ยที่บริโภคข้าวทั่วไปคือข้าวเป็นเขาเรียกเรากลุ่มข้าวแมสเขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม
ครับ อืม ข้าวแมสอืม
ชาข้าวแมสนะคะถ้าเป็นข้าวระดับพรีเมียมอย่างเช่นข้าวหอมมะลิเนี่ย
ครับ
อัตราการเติบโตเนี่ยในตลาดฟิลิปปินส์ยังไม่สูงเท่าที่ควรนะคะซึ่งตรงนี้เราเราต้องประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณภาพมาตรฐานของข้าวหอมมะลิไทยเพราะว่าจริงๆทุกตลาดเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเขาชื่นชมข้าวหอมมะลิไทยแต่เพียงแต่ว่าเออ
อืม
เขาเรียกศักยภาพในการกำลังซื้อของผู้บริโภคในแต่ละตลาดจะต่างกัน
ครับ
เราก็ต้องไปเน้นดูว่าตลาดไหนเราจะเน้นในลักษณะไหนที่จะประชาสัมพันธ์หรือเจาะกลุ่มเป้าหมายนะคะค่ะ
อืม ครับยากไหมฮะทำตลาดฟิลิปปินส์
เออจริงๆถามว่ายากมากค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเพราะว่าตอนนี้เออเวียดนามเนี่ยเขาก็พยายามพัฒนาพันธุ์ข้าว
นั่นน่ะสิ
ค่ะขาวพื้นนุ่มนะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราเราก็เร่งของเราอยู่ในส่วนกระทรวงเกษตรก็ทำงานหนักกับกระทรวงพาณิชย์อย่างเต็มที่นะคะ
อืม
แต่เราก็ยังไม่ไม่พอว่าทางล่าสุดเนี่ยทางฟิลิปปินส์ก็ได้มีประกาศเพิ่มขึ้นมาอีกว่า
ครับ
เขาจะประกาศให้นำเข้าข้าวจากนอกแหล่งภูมิภาคอาเซียนได้นั่นหมายความว่าข้าวจากอินเดียจากปากีนะคะหรือมาจากภูมิภาคอื่นที่เอ่อราคาจูงใจกับผู้บริโภคเนี่ย
อินเดียฮะ อ๋อ ครับ
เขาก็อาจจะตัดสินใจซื้อเพิ่มมากขึ้นแต่ก็เข้าใจรัฐบาลฟิลิปปินส์ที่เขาทำอย่างนี้เพราะว่าเขาต้องการที่จะให้เกิดการแข่งขัน
อืม
นะคะไม่งั้นเนี่ยจะเกิดเป็นการเหมือนอาจจะผูกตลาดหรืออะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ทำให้เขามีเขาเรียกเขาสามารถสำรองข้าวไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้มากขึ้นนะคะก็มีทางเลือกมากขึ้นอันนี้ในมุมของรัฐบาลฟิลิปปินส์นะคะแต่รัฐบาลไทยเองเราก็ต้องมุ่งมั่นที่จะช่วงชิงส่วนแบ่งตลาดตรงนี้กลับมาเพราะว่าฟิลิปปินส์เคยเป็นตลาดประจำสำคัญของไทยแล้วซึ่งไม่ไกลกับประเทศไทยมากนักแต่เพียงแต่ว่า
ฮะ ใช่ครับ ครับ อืม ครับ
เรื่องของต้นทุนการผลิตของไทยหรือเรื่องของราคาตรงเนี้ย
ครับ
เอ่อเราต้องมามาดูว่าทำยังไงถึงจะให้เหมาะสม กับ
นั่นดีฮะเนี่ยก็
ตลาดนี้ค่ะ
กำลังสงสัยอยู่คุณมนัสนิทว่าแหมถ้าแข่งกันด้านราคาเนี่ยโอ้โหคู่แข่งเราอย่างอินเดียอย่างเวียดนามนี่สาหัสเลยนะครับพูดถึงว่า
ค่ะก็สาหัสเลยแต่ว่าตอนนี้ในส่วนของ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 รัฐบาลไทยอะนะคะเราก็ได้สำหรับปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเราก็มีการกำหนดเป้าหมายการส่งออกข้าวร่วมกับสมาคมผู้ส่งออกข้าวอยู่ที่ปริมาณหกล้านตันน่ะนะคะหกล้านตันก็ก็เพิ่มจากปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมองว่าในช่วงครึ่งปีหลังของของของไทยเนี่ยเรายังมีโอกาสที่จะเอ่อเพิ่มปริมาณการส่งออกได้นะคะเนื่องจากว่าในปีนี้
ครับ
เอ่อผลผลิตข้าวของไทยเนี่ยนะคะทั้งนาปังและนาปีน่าจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าเรามีปริมาณน้ำฝนที่เพียงพอ
ครับ
นะคะแล้วถ้าปริมาณข้าวไทยที่เอ่อ มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันอาจจะมันจะส่งผลให้ราคาข้าวไทยปรับตัวอยู่ในระดับที่เหมาะสมเป็นไปตามกลไกตลาดแล้วก็สามารถแข่งขันกับข้าวจากประเทศคู่แข่งอื่นๆได้มากขึ้นแต่ดิฉันเชื่อมั่นนะคะว่าในส่วนของคุณภาพมาตรฐานของข้าวไทยเนี่ยเป็นที่หนึ่ง
อืม ครับ
ไม่รองใครนะคะในเรื่องของอย่างยกตัวอย่างเช่นข้าวหอมมะลิซึ่งยังถือว่าเป็นข้าวที่ ตลาดบนนะคะ
ฮะฮะตลาดบนเลยแหละอืม
ยังต้องการนะคะตลาดบนไม่ว่าจะเป็น สหรัฐแคนาดาฮ่องกงหรือสิงคโปร์นะคะตรงนี้ก็ยังยังยังไปได้ดีนะคะในส่วนของข้าวหอมมะลิแต่ว่ามันจะอาจจะมีปัจจัยลบอื่นบ้างที่ที่จะเข้ามาทำให้การส่งออกข้าวไทยอาจจะไม่มีเสถียรภาพก็คือเรื่องของราคาจากประเทศคู่แข่งถ้าเกิดในกรณีที่ประเทศคู่แข่งเช่นอินเดียเนี่ยเขามีสต็อกข้าวสูงเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะลดราคาเพื่อที่ส่งออกถูกไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
<laughs> อันเนี้ยน่ากลัวนี่ยังไม่รวมถึงจากกัมพูชาแล้วก็จากเมียนมาถ้าเกิดเขาไม่มีปัญหาด้วยนะฮะ
ใช่กัมพูชาเกิดเป็น ใช่แล้วก็ค่าเงินบาทของไทยที่อาจจะไม่มีเสถียรภาพยังไม่ไม่นิ่งมากเนี่ยนะคะมันอาจจะทำให้เอ่อการกำหนดราคาส่งออกเนี่ย
อืม ครับ
สวิงพอสมควรนะคะรวมทั้งปัญหาที่เป็นปัญหาตอนนี้ทุกทุกประเทศหรือทุกสินค้าน่าจะประสบก็คือเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์ที่
ครับ
ขาดแคลนรวมถึงค่าระวางเรือที่ปรับตัวสูงขึ้นสูงมากบางบาง
อืม
บางภูมิภาคปรับขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะ
อ๋อเหรอฮะอ๋อครับ
ซึ่งค่ะซึ่งซึ่งตรงนี้มันทำให้ราคาข้าวไทยก็ต้องปรับค่ะตามไปด้วยนะคะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
กับแต่ดูตลาดของฟิลิปปินส์เนี่ยคุณมนัสเนี่ยเขาเขาคงไม่ไม่ไปสั่งมาจากแอฟริกาหรือจากที่อื่นไหมครับเพราะค่าค่าขนส่งมันจะแพงมากเนี่ย
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จริงๆคนเอ่อ
ใช่ไหมฮะ
ฟิลิปปินส์เนี่ยเอ่อเขานำเข้าจากเวียดนามเป็นหลักนะคะโดยเวียดนามเนี่ย
ใกล้สุดแล้วใกล้สุดแล้วอืม
ใช่ค่ะครองส่วนแบ่งตลาดถึงปีหกสามในเวียดนามคงส่วนแบ่งตลาดถึงแปดสิบร้อยละแปดสิบนะคะ
อ่าครับ
ซึ่งหากของไทยนี่อาจจะไม่ถึงร้อยละสิบนะคะนะคะก็ตรงนี้มันประเด็นสำคัญเลยคือเรื่องของข้าวไทยมีราคาสูงราคาแพง
ครับ สูงกว่าอืม
นะแพงมากอะค่ะแล้วก็แพงกว่าบางทีบางช่วงเนี่ยเอ่อแพงกว่าข้าวเวียดนาม
ฮะ
อยู่หลายหลายสี่สิบห้าสิบเหรียญนะคะแต่ช่วงนี้อาจจะปรับตัวลงมาแต่กลายเป็นว่าตอนนี้มีข้าวอินเดียเข้าไปแทรกอีกแล้ว
ฮะ อันนี้แหละเขาจะถูกเลยอืม
นะคะแต่ ค่ะก็จะถูกแต่แต่ว่าในตรงส่วนตรงนี้เนี่ยเรามองว่าเอ่อไม่เป็นไรในตรงเนี้ยสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้องสร้างการรับรู้
ครับ
ให้ผู้บริโภคได้รับรู้ว่าข้าวไทยมีคุณภาพมาตรฐานดีอย่างไรแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาตระหนักในประเด็นนี้นะคะแล้วถ้าเกิดเราสามารถผลิตข้าวได้ตอบสนองความต้องการของตลาดนะคะข้าวขาวพันธุ์พื้นนุ่มที่เรากำลัง
อืม ครับ
กำลังพัฒนาวิจัยอยู่ตรงนี้นะคะ ส่งไปให้ฟิลิปปินส์ก็น่าจะเอ่อ ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคฟิลิปปินส์ได้นะคะแล้วก็เรื่องราคาก็กำหนดให้เหมาะสมค่ะ
อืม ครับ เอ่อแต่ว่าเราเราคงจะไม่ไปแข่งในระดับ mass อย่างที่เราคุยกันใช่ไหมครับคุณมนัสนิครับมันไม่ไหว
คือจริงๆระดับ mass เราเราไม่อยากแข่งนะคะจริงๆเอ่อโดยนโยบายยุทธศาสตร์ที่ทางเอ่อรัฐบาลกำหนดเนี่ยจริงๆเราแบ่งกลุ่มสินค้าข้าวเป็นทั้งหมดสามกลุ่มนะคะก็จะมีกลุ่มข้าวพรีเมียมที่เป็นข้าวหอมมะลิข้าวหอมไทย
ครับ อ่าอันนี้เรามีอยู่
แล้วก็กลุ่มข้าว
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็กลุ่มข้าวข้าวทั่วไปนะคะ
ครับ
จะเป็นข้าวข้าวขาวข้าวนึ่งแล้วก็ข้าวพื้นนุ่มนะคะซึ่งข้าวขาวเนี่ยเราพยายามปรับให้มันสูงกว่าข้าวขาวพื้นแข็งนะคะ หลีกเลี่ยงการแข่งข้าวแมสที่ทุกประเทศผลิตได้
อืม
คล้ายๆกันนะคะแล้วก็จะมีข้าวอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือข้าวเอ่อ คุณลักษณะพิเศษคือข้าวเฉพาะตลาดเฉพาะพวกข้าวสีต่างๆซึ่งน่าจะมีโอกาสนะคะ
ครับ มีไหมฮะมีไหมฮะ
มีคือจะต้องเป็นกลุ่มกลุ่มผู้บริโภคที่รักสุขภาพซึ่งตรงนี้ในแต่ละประเทศมีแต่เพียงแต่ว่าจะเอ่อ
อ่า
มีไม่มากมีมีสัดส่วนต่างกันมากน้อยต่างกันแล้วให้ความสำคัญต่างกันตรงนี้เราต้องไปหาผู้บริโภคกลุ่มนั้นให้เจอ
ครับ อืม
แล้วก็เจาะกลุ่มนั้นให้ได้อะค่ะ
โอ้โหก็ต้องมะนิลาอย่างเดียวเลยมั้งครับเมืองอื่นก็
ค่ะใช่ถูกต้องค่ะมะนิลาเพราะว่าเมืองอื่นเนี่ยการสื่อสารเนี่ยต้องยอมรับว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศที่ ทำแผนการตลาดค่อนข้างจะไม่ง่ายเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ย
เกาะทั้งนั้นเลย
เขาเป็นเกาะทางนั้นใช่ค่ะ
อืม
นะจะจะมีความแตกต่างคือเขาจะไม่ได้กระจุกตัวจะมีมะนิลาที่เดียวที่ที่น่าจะขยายตลาดข้าวแม่ข้าวข้าวคุณภาพสูงได้ค่ะ
ครับ ฮะ หมายอย่างนี้เราถ้าถ้าเราเข้าใจเขาเรียกว่าวัฒนธรรมของเขาลักษณะภูมิประเทศของเขาพูดง่ายว่าเราเอาตัวเราเนี่ยไปเป็นคนฟิลิปปินส์ปุ๊บเนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ไหมครับว่าเขาอยากข้าวได้ข้าวแบบไหนเพื่อคนกลุ่มไหนอะไรยังไงเนี่ยคุณมนัสดินฮะ
ฟิลิปปินส์เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ยังเน้นข้าว mass อยู่นะคะแต่ว่า
ข้าว mass อ่าเข้าใจเข้าใจ
ใช่ข้าว mass แต่ว่าเราเนี่ยเรามองว่ามันยังมีกลุ่มผู้บริโภคระดับบนนะคะ
ใช่ใช่
ที่ยังต้องการข้าวไทยอยู่ตรงนี้เราก็เจาะกลุ่มตรงนั้นนะคะข้าวที่เป็นพวกที่มีกำกำลังซื้อสูงตรงนี้เช่นข้าวหอมมะลิไทยหรือข้าวคุณลักษณะพิเศษ
ครับ อืม ครับ
ข้าวที่เพื่อสุขภาพเนี่ยเราเจาะตรงนี้นะคะซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อก็ต้องเป็นหน้าที่ของทางทางทางกรมการค้าต่างประเทศแล้วก็ทูตพาณิชย์ที่ต้องเจาะหาตลาดตรงนี้ให้ได้โดยที่เราจะต้องมีการคุยกับกลุ่มผู้นำเข้าเป็นประจำและสม่ำเสมอ
อ๋อ ครับ
นะคะเพื่อจะได้รู้พฤติกรรมผู้บริโภคเขาเพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยเขาชอบข้าวใหม่ด้วย คือข้าวอายุไม่เกินหกเดือนเนี่ยนะคะเป็นข้าวที่ที่ที่อยู่ในคุณภาพหรือรสชาติเหมาะสำหรับการบริโภค
อ๋อฮะฮะฮะ ที่เขาชอบอะนะฮะอืม
ใช่ค่ะแล้วเขานุ่มด้วยข้าวชอบข้าวพื้นนุ่มข้าวหอมมะลิไทยเนี่ยนุ่มแล้วก็เหนียวนะคะ
ครับ เนี่ยอันนี้เดี๋ยวท่านผู้ฟังต้องเข้าใจว่าคนฟิลิปปินส์เวลาเขาทานข้าวเนี่ยเขาก็มีกับข้าวเหมือนบ้านเราเพียงแต่ว่ารสชาติมันไม่เหมือนกันคนละอย่างกันนะฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าเขาก็ใช้ข้าวบริโภคเป็นหลักอยู่แล้ว
ครับเพราะฉะนั้นเป็น ใช่ใช่ก็เป็นไปได้ไหมคุณมนัสนิทว่าเราอาจจะต้องจัดเอ่ออันนี้ผมพูดเองนะฮะอาจจะเป็นรถชงรถโชว์อะไรกันแล้วแต่ให้คนฟิลิปปินส์เนี่ยหรือว่าผู้ส่งผู้ส่งออกพ่อค้าเขาเนี่ยมาดูว่าไอ้ถิ่นกำเนิด ของข้าวหอมมะลิเนี่ยมันต้องมีความพิเศษอย่างไรบ้างอย่างเช่นมันต้องแล้งกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าต้องมีอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรยังไงเขาจะได้มีเอาไปสร้างเครดิตตรงนี้เป็น value add นะฮะพูดง่ายเป็นไปได้ไหมฮะ
อันนี้ในส่วนของการจัดกิจกรรมเพื่อสื่อสารเกี่ยวกับเหมือนเขาเรียกว่าให้
ฮะ
เขาเรียก educate ให้กับผู้บริโภคเนี่ย
ครับครับครับ
ตรงนี้เราเราเน้นอยู่แล้วค่ะคือสื่อ message ที่เราสื่อไปเนี่ยเราก็จะบอกว่าข้าวหอมมะลิเรามีคุณลักษณะพิเศษอย่างไรนะคะเหมาะกับทานกับข้าวประเภทไหน
อ่าอ่าครับ อืม ประเภทไหนอืม
นะคะใช่แล้วจริงๆในประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยบอกได้เลยว่ามีร้านอาหารไทยเยอะมาก
ครับ
นะคะช่องทางการประชาสัมพันธ์ผ่านร้านอาหารไทยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง
โอ้ใช่เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
นะคะ นะคะแล้วก็ในส่วนของเอ่อณปัจจุบันเนี่ยนะคะเราก็ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่สามารถจัดคณะผู้แทนเดินทางไปเพื่อเอ่อกระชับความสัมพันธ์แล้วก็
อืม
ประชาสัมพันธ์ ในลักษณะที่ที่เอ่อได้เห็นของจริงเนี่ยทางทูตพาณิชย์นะคะในฐานะเซลแมนประเทศเนี่ยตอนนี้เขาก็ทำการประชาสัมพันธ์อย่างหนักคือลักษณะเป็นออนไลน์นะคะเพื่อกระตุ้นสร้างการรับรู้นะคะในวงกว้างนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอ่อสถานการณ์
ครับ ฮะ อืม
การแพร่ระบาดของโควิดเริ่มคลี่คลายเนี่ยสามารถเดินทางไปมากันได้เนี่ยเราก็จะพาผู้นำเข้าเอ่อผู้ส่งออกไทยค่ะไปพบกับผู้นำเข้าฟิลิปปินส์
ครับ ออกไปคุยกันเลยอืม
นะคะ ค่ะจับคู่เจรจาธุรกิจนะคะแล้วก็จัดกิจกรรมส่งเสริมการขายในห้างสรรพสินค้ามีเอ่อแล้วก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับข้าวไทยว่ามันดียังไง
ครับ อ่ามี story หน่อยนะฮะ
storytelling ใช่ค่ะ
อืมกับข้าวอะไรนะข้าวลืมผัวมีประวัติยังไงที่มาที่ไปหน่อย
ใช่ค่ะคือจริงๆอันนี้เราการประชาสัมพันธ์เนี่ยต้องทำอย่างต่อเนื่องเพราะไม่งั้นมันลืมไปถึงแม้ข้าวเราจะมีส่วนแบ่งตลาดไม่มากนะตอนนี้ณณวันเวลานี้นะคะแต่ว่าการรับรู้
ต่อเนื่องอืม ครับ
perception ที่เราสร้างได้อย่างต่อเนื่อง
อืมครับครับอ่ะเอาละเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงก็ได้คุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบพระคุณมากนะครับคุณมนัสนิทครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ กับคุณมนัสนิทจิรวัฒน์นะครับรองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ท่านผู้ฟังครับใครที่ไปฟิลิปปินส์เนี่ยผมมีโอกาสได้ไปสักครั้งหนึ่งมีมีมีไปแล้วนะครับไปมาแล้วแต่ว่านานแล้ว ปรากฏว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่เรา ไม่เห็นเลยคือมันไม่มีพริก <laughs> บนบนโต๊ะอาหารท่านผู้ฟัง แล้วก็อาหารที่เขาทำเขาปรุงให้เราก็ไม่มีพริกด้วยส่วนเป็นส่วนประกอบไม่มีเลยนะครับก็อาจจะทำให้ การบริโภคข้าวเนี่ยมันอาจจะรู้สึกไม่อร่อยสำหรับบ้านเราแต่ว่าคนของเขาเขากินกันอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็เข้าใจวัฒนธรรมของเขาจะได้ หาทางส่งข้าวที่ถูกแล้วก็เหมาะสมกับ ความเป็นฟิลิปปินส์ให้เขาได้บริโภคกันนะครับ เอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าท่านผู้ฟังครับวันนี้วันศุกร์ เก็บตกเศรษฐกิจนะครับเรื่องของสสวหรือว่าสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เดินหน้ามาตรการสนับสนุน เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงตลาดจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณมงคล ลีลาธรรมในฐานะประธาน กรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับ ส่วนคำถามนะครับวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้อนุมัติสินเชื่อ สู้ภัยโควิด สิบเก้า อนุมัติไปแล้วเนี่ย สี่แสนสามหมื่น รายด้วยกันนะครับซึ่งในจำนวนนี้คำถามนะครับในจำนวนนี้เนี่ยเป็นการอนุมัติโดยอาศัยเกณฑ์การผ่อนปลนเป็นจำนวนร้อยละเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ